สามวันแล้วครูไม่ได้นอน ครูต้องเฝ้าระวังตลอด ฝนก็ฝนหีเขียวตกแต่ยามนอน เธอรู้ไหม เวลาฝนตกลงมาเนี่ยครูต้องขนเครื่องสำอางและชุดครูขึ้นบนที่ราบสูง
ค่ะ
ครูได้งอยขอนนอนทุกวันเนี่ย มาตรการการแก้ไขก็ไม่มีเลย หัวหน้าแปดคนฉันก็บอกทั้งแปดคน แต่คำตอบที่ได้คือซื้ออิฐมาก่อใหม่ แต่เอาเงินมาให้จะเอาขี้หรือซื้อ เอาละเอากระดาษขึ้นมาแล้วครูจะสอน
ครูคะ
เอา
แล้วเมียครูเยอะๆทำไมไม่ช่วยกันทำความสะอาดล่ะคะ
มันทำไม่ได้ มันฆ่ากันก่อน
ก็ว่าเหรอ
ใครมาเขียนอะไรเนี่ย ครูแพรวาผัวหลาย เรารักครูแพรวา ควย กูตายแล้ว ครูจะสอน กูตายแล้วลบไม่ออกด้วย
ไม่มันมันมันลบออกอยู่ค่ะครูแต่ว่ามันต้องลอกพลาสติกออกก่อนค่ะ
อ๋อก็ช่างมัน
มันยัง
เอา วันนี้เป็น วิชาศิลปะ นะ กูจะให้วาดเดี๋ยวครูขึ้นหัวข้อให้ก่อน ให้ ให้เขียนไงวะ ให้สไลด์เหรอ ไม่ม้วนหรือไม่ตะคู ไม่คูเป็นแบบไหนวะ กลม กลมๆเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อให้หอหีบ หอหีบสระอีอ่านว่าหีบ้า
ว้าย
มันผ่านไปแล้วให้ นัก นัก กอไก่กอไก่มีหัวไหม เหรอ ให้นัก มันถอถุงตัวนี้ถ้ามีหัวนี่
เอาแล้วครูรู้ครูถามทำไม
ให้นักเรียน เรียนรอเรีย เรียน วาดรูปเหมียนวาดวาด วาดวาดวาดวอแหวนเขียนแบบไหนวะ
อันโค้งๆค่ะ
ของโคงโอวาด รูปเหมียน รูป เอ๊ะเหมียนเขียนแบบไหนเนาะเนาะ
อ๋อเอียนเหมียนค่ะ
เหมียน เขียนว่าเปลี่ยนนี่หลีด้วยสัว
เอเอ
เอ
หอนมอ
ฮะ
หอนมออ้อเหมือน
หอนมอ
ใช่ค่ะ
มันเป็นตัวแบบไหนวะหอนมอ
หอยหีบมามา
หอหีบโอหอหีบมอมา
สระอือ
อ่าจะได้อยากให้กูเขียนเนาะ เขียนแบบไหนสระอือ
อันเป็นสระอีจะมาขีดอีกครั้งหนึ่ง
เป็นสระอี อีดีครั้งหนึ่ง
ออ่างนอหนูค่ะครู
โออ่าง นอหนูอ้าว ให้นักเรียนวาดรูปเหมือนครู ให้นักเรียนวาดรูปเหมือนครู เพราะว่าใครตอบได้ว่าการวาดรูปเหมือนเป็นแบบไหนใครรู้ไหม
หนูค่ะ
คือ
การวาดรูปครูให้เหมือนจริงที่สุดค่ะ
นี่ เจนนี่เอาไปครึ่งคะแนน วาดรูปเหมือนคือให้เหมือนที่สุดและสวยด้วยเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ให้ให้มันสวยตามเดี๋ยวครูจะนั่งเป็นแบบตรงนี้
อ่ะแล้วครูไม่สวยต้องทำยังไงคะ
ถ้า ถ้าครูไม่สวยก็วาดให้มันสวยเดี๋ยวครูจะนั่งเป็นแบบตรงนี้โอเคไหม ได้อยู่นะ หัวสแตกอะไร ให้มันสวยมันอะไรให้มันให้มันให้มันดูดีที่สุดการวาดรูปมันต้องเป็นมิติ นะ เป็นมิติ แล้วก็ให้มันเหมือนจริงเสมือนภาพแรงเงา อีพิงมึงหัวอะไร ใครเคาะห้องอ่ะเชิญค่ะ
คุณครูคะคุณครูแพรวาขา
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครูเรนูเองค่ะ
ค่ะรีนิวค่ะ
<laughs>
มีปัญหาอะไรล่ะคะฉันกำลังสอนเด็กนักเรียนวาดรูป
เอาหนู
ฉันมันไม่ใช่คาบครูไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครูรู้ค่ะ
ค่ะ
พอดี ท่านผอ.ให้มาเซ็นเอกสารค่ะเรื่อง
อ๋อ
นักศึกษา
อ๋อค่ะค่ะ
จะไปทัศนศึกษาค่ะ
โอ้ดิฉันก็ลืมเลยฉันยังไม่ได้เซ็น
<laughs> นี่ค่ะครูขา
ครูครูเขียนให้หน่อยสิเดี๋ยวฉันจะบอก
ฮะ
ครูครูครูเขียนให้หน่อยเดี๋ยวฉันจะบอก
ได้ค่ะ
ค่ะ สี่ห้าสอง
สี่ห้าสอง
ร้อยคูณร้อยค่ะ
ร้อยคูณร้อย ร้อยคูณร้อยสามหางเอ่อหกหางไหมคะ
หกประตูค่ะ
หกประตูโอเคหกประตู
แล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ด
เจ็ดสองสองเจ็ด เท่าไหร่คะ
เอ่ออันนี้เอาตัวละห้าสิบคูณห้าสิบ
ห้าสิบคูณห้าสิบ
ค่ะแล้วก็สามสี่
โอเคค่ะ สามสี่
สามสี่นี่คือเอาแต่บนอย่างเดียวไม่เอาล่าง
สามสี่เอาบนไม่เอาล่างนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ตัวนี้พันคูณพันค่ะ
อุ้ย จริงเหรอคะ
ค่ะ
มั่นใจขนาดนั้นเชียว
มันเพราะว่าดิฉันค่ะดิฉันเออแล้วก็ ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์หก
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝันฝันคิ้วมากเลย
ฝันแบบไหนคะครู
ฝันว่ากากินบักบก
กากินบักบก
ใช่ค่ะ กาเอ่อกาก็หกบกบกก็ศูนย์
อ๋อ
ได้อยู่
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันอันนี้เอาตัวละยี่สิบก็พอเพราะว่าฝันคิ้วเหลือเกิน
โอเค ครัว
อะไรคะ
เซ็นเอกสารค่ะ
เอาฉันก็เซ็นนะฉันไม่เคยซื้อสดทักที
อีกแล้วครูแพรวาตลอดเลยอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวฉันเซ็นฉันฉันเซ็นเซ็นให้ค่ะ
งวดชนงวดตลอดเลยอ่ะ เฮียไป เรียบร้อย
คุณมีธุระที่จะไปต่อหรือเปล่า
ไม่มีค่ะวันนี้ไม่มีคาบสอน
คือตอนตอนนี้ดิฉันให้นักเรียนวาดรูปครู
ค่ะ
เพื่อประกวดและจะรับโล่รางวัลจากท่านผอ.ฉันจะให้ดิฉันเนี่ยจะให้ครูเรนูเป็นเป็นผู้ ตัดสินให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะครูแพรวาหาไม่ยากค่ะ
ครูไม่มีธุระเนาะค่ะค่ะ นักเรียนเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วเอ่อยกขึ้นโชว์เลยค่ะยกขึ้นโชว์ครูเรนูจะได้ดูนะคะ
ซูมมาค่ะซูมค่ะซูมค่ะ
นี่ ฉันสั่งให้พวกเธอวาดรูปอะไร
รูปเหมือนครูค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเหมือนครูตรงไหน
เอาละมันบ่คือหม่องใดค่ะ แก้มกระแดง มีหอดเขา
เออแก้มแดงแก้มแดงกูไม่เถียง
ค่ะ
กูมีเขาตอนไหน
เอาครูไปนั่งเบิง
ครูลองไปนั่งดูตรงนั้นค่ะ
ครูไปนั่งดู
ไหน
นั่น เห็นปะคือเลยครูน่ะ
นั่นแหม่
เห็นปะ
คือเนาะ ครูลองหันหลังไปดูสิคะ
นั่นครู
หันหลัง
เอาลูกอีไหนมาบาดกล้วยใช่หนีบาดเนาะ ใครสอนข้าเมื่อกี้ใครสอน
ครูแพรวาค่ะ
ฮะ
ขอโทษค่ะ
เออ
ครูเรนูเองค่ะ
ทำไมครูไม่ลบควยออก
<laughs> มันลบไม่ออกค่ะ
โอ้ครูนั่งตรงนี้ มันเห็นเขาเลยวาดใส่
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่วาดสัตว์ป่าสงวนใส่ด้วยเหรอ
ก็นั่นไงคะ มันก็มีควายเหมือนกันค่ะ อยู่ในสัตว์ป่าสงวนน่ะ ครูไม่เห็นเหรอคะ ตรงนั้นนั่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 น
ไม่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 เปลกใจอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ธรรมดา ยูกิมานี่สิลูก
ค่ะครู
เธอเคยเห็นครูมีสี่ขาไหม
ครูลองทำท่านี้สิคะ
เนี่ยคือกันเลย
กูก็ทำตามมึงบอกเนาะ ก็ จบปอไหนวะเนี่ย
อันนี้ครูแพรวาใส่ชุดสีฟ้าค่ะ
เออสวยค่ะปากก็สวยแต่ไม่ชอบตรงเขาอ่ะ
มีทองด้วยเนี่ยค่ะ
เธอสวยมากเธอวาดสวย นี่เดียยู ฉันอยากดูรูปเธอ เธอวาดรูปครูเหมือนไหม ดูแล้วมีอารมณ์ ไม่ยังลบไหม ยังลบอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าลบตรงเขาออกเนี่ยโอ้ได้อารมณ์ชัดๆเลยนะ เธอจินตนาการสูงมากอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
จมูกค่ะ
อันนี้ล่ะ
ตาค่ะ
อันนี้ไม่แล้วอันนี้คืออะไร
ปากค่ะ
ปากทำไมมีขนอ่ะ
หนวดค่ะ
อยากไปแปะไว้ข้างฝาบ้านนะเกิน แล้วรูจมูกที่ไหนรูจมูก
นี่ไงคะ มันหันข้างค่ะมันเลย